เราไปเขาวงกตกัน
งั้นเดี๋ยวเราไปจองที่นั่งก่อนแล้วกัน
ว้า
ทางไหนดี
ว
เออรถยังมีเต็มเลย เดินเองเหรอ
เดินเองนะ อุ้ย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 น้องจัสมินมีกี่คน จับกระโปรงลูกหน่อยดิ
อุ้ยมาทางนี้
เฮ้ยทำไมเราออกทางเดิม
มาทางไหน
เราไปผิดทางแล้วลูก
โอ้ โอ้
เธอก็อย่าบังฉันสิ
เราต้องไปทางนี้
นะจะไปตามตาหน่อย
เจอจัสมินอีกแล้ว
นี่ลองเข้าไปในนี้สิอุ้ยจะมีเต็มเลย
อุ้ย ว้าวมีแต่จัสมิน ชอบไหมคะ ชอบไหมคะชอบไหมคะ
ทางนี้ลูก
แต่นี่มีหลายคนเลย
เอายังจะถ่ายรูปเอายัง
เอาเลยก่อน
พอนะ